เมื่อกี้หลุดไปนะคะอนาโขอัปปาราเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังคาทั้งอภพาสีเยเกเจพูททางสลาณัคตาเสนาเตคามิสัน ติอปายภูมิปาหายยมนุษย์สังเทหังเทวากายยปริปุเรนสันติติอทะโคภควาวผิดขูอามาันเติเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกทธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหเตตาทาตังทัศนายภิกขุสังขานจัดเยปิเตภิกขเวอเหตสุอตีตมัมมาทานางอารหันตโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานางเอตประระ มาเยาวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยาธาปิดไม้ห้างอัตระเอตาระหิเยปิเตพิขเวภวิสันติอนาคตะมัทธานังอรหันตโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควัตานังเอตปะระมาเยาวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยยาาปิดไม้ห้งเอตาระหิอาจิกิสามิผิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสสามิพิกขเวเทวกายานังน,นามานิเทศิกสามี พิขวเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกางมนานสิกโรอทัสาภาสิกสามีติเอวัมพันเติติโคเตภิกภูภคะวโตปัจจโสทรงภคะวาเอตะทะโวจะสิโลกรรมนุกัสสามิยัตหภุมมาตะัสะสิตาเยสิตาขีับพลังปะหิตาตาสมาหิตาปูทุสีหาวสันนีนาโลมาหังสาพิสัมพุนโนโอทา แมณัสาสุทัาวิปัสสนามะนาวิราภิโยปัญจสเตยาตวาวะเนกาปิละวัฒเวตาโตอามันตยิสัทสาเวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถพิขโวเตจะอาตปะมะกาลุงสุตตวะพุทธสัสสานังเตสัมปาตุระหูญาณังอมนุสานาทสานังอเปเกสตะมัทคุสาหัสังอัฏฐสัตตเริงสตังเอก สหสะะัสสานาอัมโนสานัมทะสุอัเปเกนันตมัทักหงทิสาสัพพาปุตาอาหุงตันจะสพ,พังอภินญญาววากิตาวานาจักภูมตาตาุอามันตายิสัทธสาวเกษส,สานิระติเทวกายาอภิกันตาเต,ต,าเตวิชานาภิกขวเยโวหังกิตายิสามิขิราหิอนุปุพาโสสัตตาสหัสสาวะยาคาภุมมากะปิลวะวัทวะอิทิมันโตชุติมันโตวนตันวันโตยสะสีนม,มุธธรรมนาอภิกาม,มุภิกขุนังสามิติงวะนางชะสหัสสาเฮมะวะ ตายคานานตวานิโอีทมันโตชติมันโตวันวันโตยัสสนุโมมานอภิกรรมพิคุณักสมิติวนาสาตาคีราติสหัสยคานานตวานิโอีทมันโตชิติมันโตวันวันโตยัสสนุโมมานาอภิกรรมพิคุณัสมิติวนาอิเจเตโสหัสยะคานานตวานิโอีที่มันโตชิติมันโตวันวันตยสสีนุโมธมานาอภิกรรมพิคุณักสมิติวนาเวสามิตาปัญจสตายาคานาน ตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยาสสินมรธรมนาอภิกรรมมุกพิคุนาสมิติงวันนางคุมฮิโรราชคหิโกเวปุรัสานิเวสนางคุโยนางสัตสหัสสังยาคานาไยิรูปาสติกุมฮิโรราชคหิราชคหิโกโสปาคสมิติงวันนางปุริมนจติสังราชาตัตรัตโตสภาษสติกธนภานางอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสผ่าโวอินทนะมามะหะภพระอิทิมันโตชิติมันโต วัน,นวันตัยยศสิโนโมธมานาอภิกรรมโมภิกขุนัสมิติวนันทักทินันจะที่สังราชาวิรุณโหตัดปัสสาสติกุมพัน ตานังอธิปติมหาราชเจ้าสรีโสปุตตาปิตัสสะพโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยะสสีโนโมทัมนาอภิกรรมูภิกขุนนาสมิติวันาปัชชิมันจติสังราชาวิรูปะคุปสสตินาคานาอธิปติมหาราชเจ้าสรีโสปุตตาปิตัสสะพโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยะสสีโนโมทัมนาอภิกรรมูภิกขุนนาสมิติวันนางอุตารันจติสังราชากุเวโรตัปัสสะสติยัง ยักขานังอธิปติมหาราชยัสยัสสิโสปุตตปิตาสภาวอินธนามามหาภาราอินทิมันโตชุติมันโตวันลวันโตยัสสินุโมธรมนาอภิกรรมุพิคุนักสมีติงวันนงผุริมาทีสังถตาราโถนาคีนีนวิรุณหโกปชิเมนวิรูปโกกุเวโรอุตตรังทิสังจตารโเตมหาราชสามันตาจตุโรทิสาธันธละมนาอันทังสุวันกาปิลวัฒเวเตสังมายาวินโนทาสาอาคูวันจานิกาสถา มายากุเตนทุเบเตนทุวิภูจตวิภูสห ajan ธนกามาเสโวจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตาเซโนจักขันทัพโพนโรราชาชโนสะโพอาคูปันจสิโคเจวาติมพระรูสุริยะวัชสะเอเตจันเยจาราชานคันทภาสาหาราชุพิโมทมานาอภิกามุงพิคูนาสมิติงวานัอาทักูนาภาษานาคาเวสราสหัตชากา สามภารลสตะราอาคูปายาคาสหายติพิยมุนาธาราธาจะอาคูนาคายะาสิสนโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาคสมิติงวานังเย,ยนาคาราชีสหัสหรารัสติทิพาธิชาปักขิวิสุทธาจาักคุเวหายาสาเตวะะมะชะปัตตาอิจิตาราสุป,ปนาอิติเตสนามังเพย อะยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนตัวเคมามกาสิพุโทโธสันหายหิวาใจาิอุป,ปะวะหาย,ยันตานาคาสุปันนาสารนางมะขะมะกลังสุพุทังชิตาวาชีราหาเทนะสม,มุทถงอัสุราสิตาภาตาโรวาสะวะเสติเอธิมโาโตยะศีนโนกาลกัญชามาหาพิสมาอสุราธานะเวคาสาเวปติจิตติสุจิติจะมมหาราโทมณมุจี สาหัสตานจากภริปุตปาตานังสัพเทเวโรจนะามากาสานาหิตาวาพระเิษณ์นางราหูพัทธมุปาคัมุงสามายโยธานิพัันเตปีคูนางสมิติวานางอัปจจรเทวาปทวีจเตโชวาโยตธะขมุงวัดุณาวารุนาเทวาโสโมจยาสสา,สา สหเมตตากรุณาการเยกาอาคูเทวายาสสีนทเสตหัสธากายาสเพนานตาวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสสีโนโมทรรมะนาอภิกรรมงพิคุณนางสามิติงว่านางเวณหูจเทวาสห a ร i จะอาสามาจะทุเอยามาจันทสุปนิสัตเทวาจันทมาคูปุระคีตาสุริยะสุปน er ิสัตเทวาสุริยะมาคูปุระคีตาณคตานิปุราคีตวาอาคู มันทะวะราหากาวาสุนังวาสาวเทสทศสกกปาคัสปุรินทธโธทัศทิเตหสัทากายาสพินานาตะวานินโนอิเดมันโตชุติมาโตนวันโตยะสิณุโมธมานาอภิกาม,มงพิคุณังสามีติงวางอาทะครูสาหะภูทเทว,วาชาละมักคิสิขารีวะอาริคกาจารอชาจะ อุม,มาปุภะนิภาสีโนวัรุณาสหารธรรมมาจาัจจุตาจะอเนชากาสุเลยยรุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสีนทัสเซเตหัสธากายาสาพีนานตตวันนิโนอีนทิมันโตชุติมันโตว,วันวันโตยะสีโนโธทมานาอภิกามุพิคูานังสัมมิติงวานังสัมมานามหาสัมมานามนุสามนุสุตมาเกตาปทุสิกาอาคูอาคูมนโนปทุสิกาอาทาคูหาไรายโยเทวาเย,ยจารโอ หิตะวาสีโนปารคามาห์ปารคาอาคูลเทวายัสสีโนทัศเตหัสสทากายยาสเพนานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยาสสีโนโมทมานาอาภิกามุภิกขุนาสมิติวานาโสกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหะวาปามุค้าอาคูลเทววิจักขาาสทามันตาหาระคชาวิมิสกาจะยาสสีโนทานายยังอาคาปะโชโนโยทิสะอภิวาสติหัศเตหัสสทากายยาสเพนานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติ มันโตวันละวันโตยาสสีนโนมวัฒมนะอภิกรรมงภพคุนัสามีติงว่านางเขมียาตุสิตายามากันตากาจะยาสสีโนสัมหิตะกาลามาเสทาโชตินามาจะอาสวานิมมาะระติโนอาคุอัทคุปารนิมิตาทศเสติคัสสะทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันตุชิติมันโตวันละวันโตยาสสีนโนมวัฒมนะอภิกรรมงภพคุนัสามีติงวันางสัน สเทเทเทวนิกายาสเพนาน,นตะวะนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยส,สทิสาสหาปวุธชาติมาคีลังโอขะตะขะติน,นะมะนาสวังทักเคมโมคาตะรังนาคังจันทังวะอัศิตาจันทังวะอัศิตาติดตังสุพราม,มาปะระมะาโตจักปุตตาอิทหิมัต โตสหาหัสสันนังกุมารโรติสโสจะโสปาคาสม,มิติงวานงสาสาหัสสะพรามโรกางมหาปรามาพิธิปฏิอุปป,ปปันโนชุดิมันโตพิสมากายโยยะส,ส,สิโสทเสธะอิสราอาคูปเจกกวะสวติโนเตสันจะมาชาัชะโตอันอาคาหาเรโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมเกมารา,ราเซนอภิกกามิปัสสะ กัรหาสัมันที่ยังเอหะคันหาพันะพันทะราเคนะพันธะมัตถูโวสัมันตาปะดิวาเรทะมาโวมุจิตะโกจินังอิตติตัมาหาเสโนกันหาเสนังอะเปสยิปานินาตระ,ะมาหันจะสรังกตะวาเพระวังยาถา ปาวุสโกมโคทะนายาโตสวิชุโกตทาโสัจุทาวติสังกุตโหอาศยางวสีตันจะสัพพังอภิญญยาววคิตวานาจขุมาตโตอมันติสัทสาวเกสสนระเตมารเสนอภิการตาเตวิชนาถภิกขโวเตตาอาตปมากาโลสุตวาพุทธสสสนาวิตราเคหิปกามงเนสังโลมม์ปิอินชยุงสเพวิชิตสังฆามาพระยาตีตายสศินโนตโมทันติสหะ ปูเตหิสาวกตาเตชะเนสุตาติ11อเสวนาอาจจะพารานางปานิตานางจะเสวนาปูชาจะปูชนียนานาเอตัมังคารมุตมะปฏิรูปะเทสววโซจะปุเพจจักตะปุญญาตอา,ตาอัตาซัมมาปณิธิจะเอตัมังคารมุตมังพาหสุสันจันจะสิปันจะวินโยจะสุสิขิตโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตัมังคารมุตมงมาตาปิตุอุปทานัง ปุตตะทาลัสสังฆโหอนากราจักกรมันตาเอตัมังคารมุตมังทานาจธรรมจริยาจะยาตการนาจังฆโหอนาวาชานิกรรมานิเตเอตัมังคารมุตมังอารติวีรติปปามชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะทำเมสุเอตัมังคารมุตตมังคารโอจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตะตสันตุทีจะกกะตันยุตาการเะ ธรรมมะสวะนางเอตมังคารมุตะมังขันตีจตเถจะโสวจสะสาตาสะัมะนานันจะทัสนังกาเรณธรรมสะสากชายอิตมังคารมุตตะมังตะปจะพระมาจรรยานจะอริยสัจจานัทสศนังนิพานาชิกิริยาจะเอตมังคารมุตตะมังพุทัสโลกธรรมเมหี จิตตังยัตสระณกัมปติอโศกังวีราชังเคมังเอตามังคารมุตตมังเอตาทิสานิกะตวาสัพพัฒทะมะปราชิตาสัพัฒทะโสทิงขะชันติตันเตสังมังคารมุตตมันติ12ยังกินจิตวิตังอิทวาหูรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสัมมังอัตถิตทาคเตนะอิธรรมปิภูเทระตนังปณีตังเอตินะสัจเจนะสุวติโหนตุขยังวีราขังอมตานังปณีตังยะ ทัชคาสกายมุนีสัมมาหิตโตนะเตนะธรรมเมนะสามาธิกิจิอิทธัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสจินาสวัติโอหตุยำพุทธเศทบปริวันนะอีสุจีสามาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสะโม,ม <c oughs> นาวิชติตอิทธัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสจินะสุว,วัติโอหตุเยปุขาระอัาสาตางสาังภาษาภาสาท้าจาตาริเอตานิ ยุคานิฮโนติเตทักขีเนยยาสุขัตัสสาวากาเอเตโสทินนานิมหภารานิอิธรรมปีเพิงเครัตนนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวดิฮโธตุเยสุป,ปะโยตามานาสาทันเหนานิกามิโนโคตมะสานะสะนามิเตปติปตาอตามตังวิไคหะลาธามุฐานิพุติพุชะมานาอิธรรมปีสังเครันตนนางปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวดิฮโธตุขีนาปุรานังนะ วังนาทิสัมภวังวิรตตะจิตายติเกภววสมิงเตขีนพิชาอาวิรุณหิชันทานิพันติทีรายธายามปทีปโปอิธรรมปิสังเคละตะนังปณีตังเอเตนะสาจีนะสุวติผนตุอัตตาหาเวชิตังสืยโยยาจายางอิตะราประชาอัตตะทันตัสะโปูสสะนิจังสัญญา ตจาริโนเนวะเทวนคันทพูณมาโรสาหะพรมุนาชิตังอปชิตังกายิราตถาอูปัสะชันตุโนภาสิตมิถังเตนะภคะวตาชาณตาปัะสะตาอาระรหาตาสัมมาสัมพุทเธนะเอธะตุมเหมาอนุสเวะมาปาระมะปราะยะมาอิติกิรายะมะมาติตัก,กะสัมปทานีนะมามากะเหตุ มาณยะคะเหนะมาอาการละปาลิวิตะเกนมาอิทธินิชานะขัะติยามาพภะพาดูปตายะมาสามะโนโนคารูยาทาตุเมเหตตะนาวชาเนยยาอิเมธรมาอกุสราอิเมธรมาสาวาชาอิเมธรมาวิญูคารหิตาอิเมธรมาสามันตาสมาธินาอะหิตายะทุขายะสังวตาติอหตตุเมเห ปัจฉะเหยียดยาถาตุมเหหิอัตนาวะชาเนยยาธาอิเมธรรมะกุศราอิเมธรรมะอนาวาชาอิเมธรรมะวินยูปสัสนธาอิเมธรรมะสัมมันตาสามานทินาหิตายัสุขายะสังวต,ตันต,ติอัตตุเมหิอุป,ปสัมปัจฉะวิหะเลยยาถาติสิบห้า อุปนิยติชีวิตอตมัประมายุงชรูปณิตัสารสัตติตานาเอตังพยงมามารณีเปขคมาโนกุญญานิกยิราธะสุขาวะหาในอุปนิยติชีวิตอมัประมายังปัจูปณิตัสารสัตติตานาเอตังพยงมามารณเปขคมานโนโลกามิสังปัชเะเฮสันติเปโขโยโทักกายสัญญะโมวาจายะอุทะเจตาสาตังตัสาเปตัสาสุขายาหวนติยังชีวะมาโนปะกะ รอติปุญญธรรมโมหะเวรคติธรรมจาริธรรมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนณทุกขติงขัติธรรมจาริสัพพสังขารอนิจจติยถาปัญญายปัสติอัถานิพินทติทุเขสัมมาโขวิสุทติยาสัพพสังขารทุกขติยะถาปัญญายปัสติอัถานิพินทติทุเขสัมมาโขวิสุทติยาสัพพธรรมานาตาติยถาปัญญายปัสติอัถานิพินทติทุเขสัมมาโขวิสุตธิยา สิบหกอปันากาฐานะเมเกทุติยังอโหูตากิกาเอตัทัญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันานกังพหุงเวสารนังยันติปะพภตานิวนานิจะอารามารุขเจตยานิมนุษสาพยยะ ตัาเชตาเนตังโคสารนังเขมังเนตังสารนมุตตะมังเนตังสารนมาคามัสสะพุทธขาปมุจติโยจะพุทธานจะทำมันจะสังฆานจะสารนังคตโตจะตาลิอริยสัจานิสัมมันปัญญายะปัสสติทุขังทุกขสมุทปาทังทุกขสัจะอาติกามังอริยานจะอาถังขีกลางทุกคปะสะมะคามินังเอตังโคสารนังเขมังเอตังสารนามุตตมังเอตังสารนมาคามัสสะพุทธขาปมุจติสิบเจ็ อติตังนานะวาคเมยะนับปะติกังคอาอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่วควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัตตีตมปะหีนันตงังอปันตันจะอนาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโย,ยธรรมังตัดหัตัดห,ดหวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปปังตังวิหามะนุ พระรูหเหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่คนไงไม่คนแขกในทำนัน,นั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทนานั้นหนึ่งเหนื่งให้ปุกปุงเถิดอาเชวากิจจะมาตัดปังโกชัญญาบารนังสุวมพึทงทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้นะหิโนสังฆารันเตนนะมาหาเสนเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพียงกับมัจุนและผู้มีเสนาไงใหญ่นั้นมะย่อมไม่มีแก่เราทั้งกลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะ ตันธิตังตังเวพัฒเกะราตติสันโตอาจิกาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบยอบเรืยงบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกีะกะทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการราชนิแล18 ชราธรรมโมไมหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล้มพวยความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมไมหิพยาถึงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล้มพวยความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมไมหิมรณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล้มพวยความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพลาด จากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมสะโกมหิกรรมทายาถกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารนาเรามีครมันของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งาศัยอย่างกรรมังการิษามีกัลยานังวาปาปะกังวาตัสทายาทาภวิสามิเราทำกรรมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสิบไป เอวังอัมเหหิอภินหามปัจเวคิดตับพักเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดสิบเก้า,ท,กาทุกขปาตาชนิโทุกขพยาปาตาชนิพยาโสกาปาตาชนิโสก้โหตุสัพ เทปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหหิสัมปทางปุญยสัมปทันสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสสัมปติสิทธิยาทานังธทานตุสัทายาสีลังละขันตุสัพพธาภะวนาพิรตาโหนตุขะันตุเทวตาขัตตาสัพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยมพระราหันตานันจะเตชีนารขังพันธามิสสะพ่โสยี่สิบอันตะมยังปฏิทานราคาทายโยพนัมเสยาเทวตาสันติวิ หารวาวศสีนีทูเป,ปขาเรโพธิขาเรตาหิงตาหิงตาธรรมธาเนนะพระวันตโปชิตาสทิงการอนเตทาวิหารามันเลเทราามาชาณวากาจัพิคาวสารามิกาทานาปฏิอุปาสาการามาจะเทสานิขามาจะาเอสราสาันสัปปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชราพุ้เชชราพาุชาเยปิจัอันตะซัมภาวาสังเสทชาตาอัฐวะปปาริกานิยานิกังธรรมวารังปฏิจเตสะเพ ปิภูคาสก,การุตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมาธราจปุคาราังโคโหตุสัมมาโควะอาาัตไยยะจหิตายาจะอัมหิราชตุสัตธรรมโมสเสภปิธรรมาจาริโนวุทิงสัปปาปุเนยามาธรรมเมอาลียปะปเวทิเตยยี่สิบเอ็ด ท่านจะมายามปิชานะคะทาิโยพันธรรมเสษตุญยศิธานิกตัสายานันยานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงไปผู้มีส่วนแห่งบุญนิค่าพระเจ้าได้ทําในบัดน,นี้เตสันจะพาคิโนโหตุสตาณานตาประมาณการแลแห่งบุญทั้งหลายอื่นน้ค้าพระเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคุณันตาจะไม่หังมาตาปิตาทายโยคูชโลได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพระเจ้าเป็นต้น ทิถาเมจาปัตยะทิถาวาอันเยมัชตาเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตา,ดาเดธาติโลกัสงเตภูมิมาจาตุโยนิการและมีเวงการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสิบ ปัญเจกจัตุโวการาสังสารตาพระวะพระเวมีขันห้าแลขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานามเมสสัตว์เราได้ทราบกันให้สมบูรณ์ของข้าพระเจ้าและอนุโมทานตุเตสยางข้สัตว์เหล่านั้นจงอ,อนุโมทานาทานเองคือเยจิมังนับปะชานันติก็สัตว์เราได้ยอมเม่ทราบกันให้สมบูรณ์ของข้าพระเจ้านิเทวาเตสังนิเว,เวทยุกอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นไมยาทินนับ ะปุญญานางอนุโมทนะเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทานาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วสมพสตาสราของตุเขสาสนาปุงจงอย่ามีเวรเอาเวราสุขชีวินอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเคมาปะทานจาปะปัปปลตุแลจนถึงทางอังกเซมเถเ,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 เสสะสาสิชาตปางสุภาขอข้อหวังอดีตของสัตว์เ่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอดีฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสวดสัตยายายบทสุดพระสูตร ด้วยการสวดสาธยายบสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากความทุกข์ภัยนักปวกขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางลุกและทางธรรมขอทุ่ยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอุปครให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระเก่งภัยลิพิณดโดยมลรนิทิสมเด็จพระญานาสังวรนวัดปวรนิเวศวิหันตะหลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ สามสิ่งได้สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จัดสร้างขึ้นแนอนาคก็ขอจงเปรียมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิศและคำมงคลในพระกระถานาขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุกประการเถิดสาธุบุคกลสวของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสมบูรณ์เจริญจิตภาวนาขออมถวายเป็นผู้ทธบผู้ชาธรรมวิูชาสังฆผู้ชา,า,ชาขอคุนวันนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกทุกท่านขอจงปลอดจาก ราชาัายทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเิญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธทนนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนาการบรรลุเกิดปัญญาญาและ,จะเจริญด้วยแต่ตรุษภิษพรใช้ทั้งสี่คืออายุวนาสุขภาราเธอขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านค่ะสาธุ